สวัสดีครับ ผมชื่อคิวนะครับ วันนี้หลาย ๆ คนก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่า วันนี้พวกผมจะมาทำหนังสั้นเกี่ยวกับอะไร แต่วันนี้มันไม่ใช่หนังสั้นครับ แต่มันคือชีวิตจริง
กลับไปเรียนแล้วค่ะ
ส่วนนี่ก็คือเพื่อนๆของผมนะครับที่ร่วมชะตาในครั้งนี้ มีจำนวน 9 ชีวิตด้วยกันนะครับ คือหลังจากที่พวกผมได้รับข่าวสารเนี่ยว่าต้องการจิตอาสาอย่างเร่งด่วน การเดินทางในครั้งนี้นะครับใช้เวลาอย่างยาวนานและเงียบสงบมากเลยครับสองเส้นทางที่เต็มไปด้วยความงามของธรรมชาติที่ยังคงเหลืออยู่ แต่ใครจะคิดว่าความสวยงามที่พบเจอจะซ่อนสิ่งนี้ไว้ คือโรงเรียนสู่อ้อมกอดน้อง ที่นี่คือโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านขนาดเล็กที่มีนักเรียนจำนวน100กว่าคน เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้ สนามเด็กเล่นที่มักจะได้ยินเสียงร้องเฮฮาอย่างสนุกสนาน กลับกลายเป็นสถานที่ทิ้งร้าง ได้ยินเพียงเสียงสนิมที่เสียดสีกัน โต๊ะเรียนที่เคยนั่งกลับกลายเป็นที่จับจองของเชื้อรา ปล่อยประกาศที่ไม่มีแม้กระทั่งรูปติด และห้องสมุดที่เคยให้ความรู้เหลือเพียงแต่เศษซากความทรงจำที่คงอยู่ น้องๆที่นี่ต้องหยุดเรียนเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน ต้องขาดโอกาสในหลาย ๆ ด้าน
ผมไม่ได้เรียนมาหลายวันแล้วครับ ผมอยากกลับมาเรียนเจอเพื่อนๆครับ
น้ำท่วมในครั้งนี้สร้างความสูญเสียมหาศาลในรอบ 30 ปี จากการให้สัมภาษณ์ของชาวบ้าน การช่วยเหลือในครั้งนี้พวกผมรู้สึกหดหู่และเศร้าใจเป็นอย่างมากที่ต้องเห็นชาวเชียงรายบ้านเกิดของตนเองพบเจอกับปัญหานี้ ถ้าหากโลกใบนี้มีพรวิเศษจริง พวกผมก็อยากจะขอให้ชาวเชียงรายมีความสุขในทุกๆวัน ความเหนื่อยที่พวกผมมีก็ไม่สามารถเทียบกับความสูญเสียในครั้งนี้ได้
ไปเรียนแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนครับ
ขอบคุณหลายๆเนอะ
สวัสดีครับ
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร